ว่ายังไงครับสวัสดีครับเป็นยังไงเมื่อคืนสนุกสนานเน,ะนาะโอ้ยใครมาวะนี่ไอเจ้าคุยไอเจ้าคุยประคนชัยมาเป็นแก๊งมาเลยเออเอ็งมาทำไมมาซืนาน้อสเตอร์ครับนี่เออพวกเอ็งรู้จักใส่เม็ดอะไรคืออยู่อะ นั่นมันวิ่งทำวิมาได้นั่นเออเนาะเมื่อกี้ไอ้กุ้ยขับไอ้กุ้ยมาทำไมมาซื้อสเตอร์ครับนี่ใส่ขนาดไหนอันนี้เลยครับนี่โอ้สเตอร์เองหมดจริงๆเลยแล้วโซ่อะไรเองซื้อไหมไม่ครับไม่ทนถ้าเองไม่ใส่โซ่ไม่ทนนั่นแหละว่าจะมาซื้อโซ่อยู่นี่เองพูดแบบไหนวะยังไม่มีตังค์ เฮ้ยเอ็งมาซื้อสเตอร์นี่เอ็งแล้ววงล้อที่ซื้อไปใส่ยังยังครับเอาเมื่อไรจะใส่มี่ครับอ๋อแต่วันนี้เอ็งมาซื้อเฉพาะโซ่สเตอร์ก่อนใช่ไหมครับไหนเปิดดูเงินไอ้สิมีกี่บาทเออเอ็งนี่ไหนอยู่ไหนนี่ครับโอ้ยเงินเยอะแยะครับแล้วเอามาใส่เลยไหมไม่รู้ครับอ๋อเอาแต่โซสเตอร์ก่อนใช่ไหมครับอ๋อโอเคเอ็งทำอะไรได้เงินเยอะเลยวะฮะ ขอยายขอยายนี่ขโมยหรือมั้งถ้าขอไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกนี่ดูหน้าตาขโมยหรือเปล่านี่ไม่ีขโมยไอ้พี่ลุยด้วยฮะอ๋อไม่ได้ขโมยครับเจ้ากุยเป็นคนดีกุยกุยผู้คนชัยเป็นคนดีครับมีไม่ตัดสินด้วยแล้วนะอ่าสำหรับวันนี้นะครับไอ้ยเจ้ากุยเป็นคนชัยเลือกสเตอร์นะครับหน้าเป็น14ฟัน หลังก็32ฟันนะครับส่วนโซ่ก็เป็นโซ่โครเมียมนะครับชุบโครเมียมโซ่เลสนะครับอ่ะช่างบนหอจัดการกับอูอาจัดการเอ้านี่เป็นสมทัทที่ยก้อที่สุดนะครับในหมู่บ้านนะครับพอดี่ว่าอะไรอะไรเฮ้ย,เอ,ยเอ็งกล้าแข่งกับคันนี้ไหม เ,เดี๋ยวเดี๋ยวจะ้ปกินไปกล้าเนาะงกินเนาะเองเองไปกล้าแข่งกันนี้ใช่ไหมไม่น,นั่นเองรู้ไหมนี่เครื่องนี่กำลังกำลังโม,โมโนะเนี่ยกำลังโมเครื่องให้แรง <c oughs> ความจริงความจริงเครื่องพังนะครับ <c oughs> ผมได้ยินอยู่ได้ยินเนงได้ยินนี่ เ้นัหอตือกิเฮ้ยทำไมต้องตีหัววะแค่ให้สตอเนาะโอ้ยนี่โหดจะว่เองอะเฮ้ยแค่สกบอกก็ได้นะนายเนาะ Anh ấy chọc chay khoang luôn rè ngứa Ô Mà quý vị thương bạn thân nhỉ Ô Ui thế ด้วยสิอาการหนักเนื่อพพ่ดำคือโอ้ยไปแล้วบอผู้เองนี่ไปแล้วนี่อวะเออไปเดินทางปลอดภัยไปอย่าพึ่งขอลองก่อนนะเอ็งจะลองอะไรอีกลองรถลองอะไรลองซูสต์ซึ่นะโอ้โหนเอาลองกันไป ให้โอกาสเอ็งจะลองยังไงคนยางรืคนยางควันยางหอวัน่านไหมไซิไหมิเลยเลยเอาเร่งดูซิเมื่อกี้ควันอะไรจะดูใหม่เอาเร่งเลย 那得。 กละบาละ้านแล้วนี่เอ,อ็งโชว์เสร็จยังเสร็จแล้วค่ะเฮ้ยมาใจะได้ทำนี่ก่อนเลยอ้มือ่อกี้มันโชว์คือไหมสุเองไม่ไดนเดยน้ะนาๆๆๆไปเดี๋ยวทางรอัฟอย่าสิ่งเน้อ